สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกหนึ่งไฟล์นะคะ ในเรื่องของการคูณตัวคูณ 1 หลักนะคะ ในไฟล์นี้จะมีการคูณที่มีตัวตั้งตั้งแต่ 2 หลัก จนถึงตัวตั้ง 7 หลักเลยนะคะ ลักษณะของโจทย์ที่มีให้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หน้าที่ 1 จะเป็นโจทย์ตัวโตๆหน้าที่ 2 จะเป็นการแสดงวิธีทำ เจอการคูณเอาไปตั้งคูณ 56 คูณ 3 เริ่มที่ 3 คูณ 6 ได้ 18 ใส่ 8 ทด 1 หลังจากนั้นก็เอา 3 คูณ 5 ได้ 15 บวก 1 ได้ 16 จบ ตอบ 168 แล้วก็จะมีแบบที่เป็นเส้นสมุดนะคะ ให้นักเรียนลองทำแบบนี้นะคะ จะได้เห็นว่าเวลาไปทำในสมุดหน้าตาจะเป็นยังไง เจอการคูณเอาไปตั้งคูณ 7 คูณ 4 ก่อน 7 4 28 ใส่ 8 ทด 2 คูณ 4 เสร็จแล้วก็ไปคูณ 6 7 6 42 บวก 2 เป็น 44 เสร็จแล้วก็ตอบได้ หลังจากตัวตั้ง 2 หลักก็จะมีตัวตั้ง 3 หลักนะคะ ก็จะมีโจทย์ให้ฝึกทำแบบนี้นะคะ ตามด้วยตัวตั้ง 4 หลัก ลองดูสักข้อ เจอการคูณเอาไปตั้งคูณ 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 7 9 63 บวกอีก 3 66 7 คูณ 0 ได้ 0 บวก 6 ได้ 6 7 1 7 จบ ตอบได้ อย่าลืมใส่คอมมานะคะ ตัวตั้ง 4 ตามด้วยตัวตั้ง 5 หลัก ตัวตั้ง 5 หลัก เช่น 2 5 10 ใส่ 0 ทด 1 2 6 12 บวก 1 13 2 4 บวกอีก 1 2 3 6 2 7 14 จบ คลิกไป ถามไป อธิบายไปนะคะ ไปเรื่อยๆ ก็มีโจทย์ให้ประมาณ 45 ข้อให้ฝึกทำ นี่ตัวตั้ง 6 หลักนะคะ ตัวตั้ง 6 หลัก ตัวตั้ง 7 หลัก ลองดูสักข้อ ตัวตั้ง 7 หลัก 6 3 18 6 9 54บวก1 6 4 24บวก5 6คูณ0แล้วบวก2 6 6 36 6 8แล้วก็บวกอีก3 6 1 6บวกอีก5จบนะ ก็แอดมินก็จะใช้วิธีการคลิกไปอธิบายไปถามไป ในขณะที่เราทำตัวอย่างให้นักเรียนดูก็อาจจะให้นักเรียนฝึกทำเองก่อนที่จะมาเฉลยร่วมกันก็ได้นะคะ ในไฟล์นี้นะคะ คุณครูท่านไหนสนใจสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้นะคะ สวัสดีค่ะ